สวัสดีครับเพื่อนๆนะ ผู้ที่ติดตามลายมือหรือชื่นชอบเรื่องของลายมือครับ คลิปนี้เราจะมา <coughs> พูดถึงนะครับเส้นนะที่มีความเอาแต่ใจตัวเองนะครับหรือ ความรักไม่ได้ดังใจนะครับก็คือดูจากเส้นไหนครับนะดูจากภาพนะครับดูจากเส้นนี้ครับ เส้นนี้ นี่นะครับ เส้นนี้นะครับ ถ้าปกติของเขานะปกติของเขานะครับ เส้นนี้เขาจะขึ้นตามแนวแบบนี้ครับนี่ปกติต้องขึ้นไปแบบนี้ครับนะตามขึ้นไปแบบนี้นะตามตามปลายของเส้นสีแดงครับจะต้องขึ้นเนินถึงเนินนิ้วชี้นี่นะครับเขาเรียกว่าเนินพฤหัสครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนินพฤหัสนะ เออเป็นเนินพฤหัสเป็นเนินแห่งคุณธรรมนะครับทีนี้แต่ลายมือนี้ที่เราวาดเมื่อกี้ครับก็คือ สิ่งที่เห็นก็คือ เอ่อเส้นของเขามันไม่ได้มาตามแนวนี้นะครับมันมาตามเส้นสีดำนะเส้นสีดำนะครับคือปลายตรงนี้ ปลายของเขากำลังจะวกลงมาด้านนี้ครับปลายของเขามันจะวกลงลงด้านนี้ฉะนั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเส้นใจครับนะเส้นใจนะ เส้นใจ เส้นใจบอกถึงความรักครับความรัก สภาพจิตใจด้วยนะครับสภาพจิตใจด้วยนะครับสภาพจิตใจ ใจดีนะ หรือใจดำก็ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ถือว่าเรื่องของสภาพจิตใจฉะนั้น อันนี้เส้นใจสั้นนะครับเส้นใจสั้นบ่งบอกถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับข้อแรกความรักไม่ได้ดั่งใจก็คือหนึ่งเอ่อถ้าเป็นผู้ชายก็รักลูกรักเมียนะครับก็ไม่ได้ดั่งใจนะรักภรรยานะก็ไม่ได้ดั่งใจจะบอกว่าบางทีบางท่านเนี่ยนะครับอาจได้คู่ครองที่ไม่ได้รวยนะ ส่วนเรื่องของลูกหลานเช่นกันครับเรื่องของลูกเนี่ยนะครับเออเขาเรียกว่า คิดหวังคาดหวังนะครับว่าจะให้เขาไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอยากให้เขาไปเรียนแบบนี้ไปทำอาชีพแบบนี้นะครับเขาก็จะไม่ไปตามใจเรานั่นเองครับนี่คือในส่วนเรื่องของเส้นใจนะ ต่อมาครับถ้าเกิดบางทีบางท่านเนี่ยนะครับเส้นนี้นะครับวกงอลงแบบนี้แล้วโค้งวกลงแบบนี้ครับ เรียกว่าถ้าเกิดในมือขวาจะชัดเจนมากในเรื่องของคำว่าถ้าหากไปหุ้นส่วนนะไปหุ้นส่วนนะนะครับไปหุ้นส่วนกับใครนะจะทำร่วมกับใครก็ต้องดูให้ดีครับเพราะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจ ผิดหวังนั่นเองครับนะเส้นใจผิดหวังฉะนั้น ใจคาดหวังเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับใจคาดหวังเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะก็จะไม่ได้ดังใจนะเกิดในมือซ้ายด้วยครับนี่คือมือซ้ายนะนะถ้าเกิดคาดหวังในเรื่องของครอบครัวครอบครัวน่าจะเป็นแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้ <laughs> แบบนี้มันก็จะยากนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับเออนะครับนี่คือคลิปนี้เราพูดถึงเรื่องของเส้นใจนั่นเองครับคือเส้นความรักไม่ได้ดั่งใจ หรือบางทีบางท่านเนี่ยนะครับถ้าเกิด เ, เรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีถ้าเป็นผู้ชายก็รักผู้หญิงคนนึงนะแต่เขาไม่แต่งงานกับเรา เราก็มาได้อีกคนนึงอย่างนี้ก็ได้ครับเขาเรียกว่าความรักไม่ได้ดั่งใจนั่นเองนะครับโอเคนะครับประมาณคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับ